ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คน สบายดีหมดสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นหนาวๆ พี่น้องเอ้ย แต่มีเสียงแดดแต่หนาวพี่น้อง สังเกตต้นไม้พี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นั่นก็จะเป็นห้องนอนพี่น้องเอ้ย หม่องนี้เฮาสิใส่วงกบอยู่ดอกพี่น้อง สองอันพี่น้อง สองอัน ใส่หน้าต่างสองอัน เพิ่นกำลังสิก่อพี่น้องเอ้ย หาหยัง คือว่าลูกติ่ง ลูกติ่ง อันนี้เป็นทางเข้าพี่น้อง เอาไม้ใส่ เงินบ่หลาย ปกติก็เอาเหล็กใส่เนาะพี่น้อง ขอบเหล็ก แต่ว่าเอาขอบไม้ใส่ก่อนพี่น้อง มันกำลังตั้ง อิฐเฮาก็สิมีส่ำนี้พี่น้อง บ่พอดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหมดส่ำนี้ก็พอพี่น้อง ยังอีกหลายปล่องพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ก่อ ทางเข้าก็ทันได้ก่อพี่น้อง มันก็ตั้งวงกบ คนงานยังคนหนึ่งพี่น้อง ยังขาดคนหนึ่ง เป็นสีมัวๆ พี่น้อง เตาะสะท้อนแสง ลูกชายเล่น หนาวพี่น้องเอ้ย หนาว ตื่นมาก็หนาว หนาว ผิงแดด ลูกชายกะ จักเล่นหยัง
ป้อนหลาน
เออ
อันนี้ป้าสิป้อน
เออ กิน กิน กิน
เอ้ย เบิ่งกันแน่นะ
หนาวแฮงพี่น้อง
อันนี้ เอา ของอันนี้ป้าป้อน ว้าย
ตากแดด ตื่นมาผัดเย็นจ้อยๆ อยู่
มันคือเอิ้นบักเกี้ยงตัวเขาขายถิ่มนี่ก็ยังบ่กินบ่ อันนี้ เอา อันนี้ป้าป้อน
ยังเข้าตาแล้ว คันจัง หาย
อันนี้ป้าป้อน เอา
เพิ่นบ่ได้เอาได้ เพิ่นเปื้อนไปนะเพิ่น
คือบักเกี้ยงเขาขายถิ่มแล้วนี่ก็ได้ยังสิบ่กิน ນົບກິນຂະໜົມ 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 ມາ ມາ ມາ.
ໂອ້ ໄດ້ຊຸດງາມແທ້ ກໍໄດ້ຊຸດງາມແທ້ ຊຸດງາມອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼານຊາຍກະເພິ່ນສະບາຍດີເມື່ອກີ້ນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ກິນ
ບໍ່ໄດ້ກິນນົມດອກ
ບໍ່ໄດ້ກິນຂະໜົມ. ຖົງເງິນເອີຍ ຖົງເງິນເອີຍ. ຍັງເຂົ້າຕາ
ສົງໄສຂີ້ເຫຍື້ອ ຂີ້ເຫຍື້ອເຂົ້າຕາຢູ່.
ບໍ່ແມ່ນດອກ ຂີ້ດຽດຂີ້ກະປຽກເລີຍ.
ອໍ ມາສັ່ງປູນເພີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຫຼາຍແທ້ເຕັມລົດພຸ້ນ. ຂອງໃຜບໍ່? ອໍ ເຮົາຈັກສອບ ເຮົາຈັກສອບວ່າ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ແປດສອບເຮົາ ຢ້ານບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງ. ໃນໃຊ້ເຫຼັກເຮົານະ ແລ້ວແມ່ນຍັງອີກບາດນີ້ ຍັງບລັອກ ເຫຼັກເຮົາກະສອງ ຕົວນີ້ຫ້າ ຕົວໃຫຍ່ຫ້າ ຕົວນ້ອຍສອງ ເຫຼືອບລັອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນມາສົ່ງບລັອກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ 300 ກ້ອນ. ຄືຊິພໍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນມາເຮັດທາງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດທາງແຕ່ມື້ວານພີ່ນ້ອງ ກໍຮອດມື້ນີ້ ກໍຮອດໝ່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມື້ຊືນ. ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນໜ້າບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອງໜ້າບ້ານພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງທັງໃສ່ວົງກົບສອງອັນພີ່ນ້ອງ ເຮົາໃສ່ແຕ່ສອງອັນ ສອງຫ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ວົງປະຕູ ກາຍຫ້ອງລະອັນພີ່ນ້ອງ.
ຫ້ອງນີ້ກໍສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອທີ່ເຫຼືອໃຫ້ຫ້ອງລະບານພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຊິເປັນຮູບຮ່າງໄດ້ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນຄືຊິແລ້ວໝົດ ມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ ເກືອບແລ້ວເລີຍມື້ອື່ນ. ອັນນີ້ທາງເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົ້າກຳລັງເລີ່ມຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຮອດຫົວວົງກົບແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິເທທາ ເທຄານທັບຫົວມັນພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າໄປປິດປະຕູມິດຊິດເລີຍ ມີໝ່ອງເຊື່ອງແນ່ອີກ.
ມາບາດນີ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວເຮົາຂັ້ນຫ້ອງ. ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍປິດເລີຍນີ້ ເພາະເຮົາຊິໃສ່ໝ່ອງດູດອາກາດອັນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ກັບຊ່ອງປະຕູອັນໜຶ່ງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຫ້ອງນອນຄືກັນພີ່ນ້ອງ.
ທຳການແຍກອອກກັນກໍໄດ້.
ເດີ
ປະຕູມີທຸກຢ່າງບໍ່? ທຸກຢ່າງນີ້
ປູກຍາມນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຂົາບໍ່ຢາກຕາຍ ໄວ້ບໍ່ມີນ້ຳນີ້ບໍ່ຕາຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ຍັງວ່າມັນຄືຮ້ອນກໍໄດ້ເນາະ. ເຂົາເຄີຍ ຄືວ່າແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າເຄີຍເຮັດເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຮັດ. ຫ້ອງນີ້ກໍລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຕ່ເທຄານ ມື້ອື່ນໜ້າຊິໄດ້ກໍ່. ງາມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຮູບຮ່າງໄດ້ຈັກໜ້ອຍ.
มันก็แล้วแผงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังแผงตัวมันเข้าประตูวงกบเข้าพี่น้อง มื้อแลงเพิ่นจะมาตั้งให้ เฮ็ดกับตัวนั้น ตัวนั้นสิเทคานทับ เมื่อจักอันเบิ่งดูนี่นะ บ่แม่น 200 300 พุ่น 100 กว่าก้อนเนาะ นับดู นับวางมันก็ฮู้นะ นับแถวนี่มัน เฮ้ย แถวนี่ ฮะ แถวมันขึ้นไปนี่ นับแถวนี่
80 88 เท่าไหร่
แผงเดียวพี่น้อง
แผงนี้ได้ 44 แผง
44 ก้อนแผงเดียว รวมแล้วก็ที่ตัวบล็อก ตัวเทคานอีกก็ประมาณ 50 50 ปลายอยู่ ตัวเทคานนี่ก็เป็นบล็อกคือกัน
ก้อนนี้มัน 44 52 152 ก้อน แผงหนึ่ง
อ๋อ โธ่ โพดโพแท้พี่น้อง แผงเดียว 152 ก้อน เปลืองแต่แผงเดียวเลยเนาะ เพราะเฮาบ่ได้ใส่ เออ แผงตัวนั้นคือกัน มันซ้ำกันบ่บาดนี้ โอ้ ตัวนั้นก็สิ 54 กันเลยพี่น้อง เฮาก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง เฮาก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าติดใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง พี่น้องสบายดี